คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าพูดถึงสุขภาพผิวหน้าเนี่ยนะฮะบอกเลยว่าหลายๆคนนะเป็นกังวลเป็นอย่างมากเพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนมันไม่มั่นใจตัวเองเนาะบางทีหน้าหมองคล้ำหน้าไม่ใสคนมาทักโดนของหรือเปล่ามีอย่างนี้ด้วยนะเป็นฝ้าเป็นกระโอ้โหกว่าจะรักษาหายบางทีเนี่ยคุณต้องป้องกันตั้งแต่เริ่มแรกนะฮะเดี๋ยวพูดคุยกันนะฮะกับผู้เชี่ยวชาญนะฮะดร.แบงค์สิทธิเดชยอดพิทักษ์สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ สวัสดีครับต้องบอกโอ้โหช่วงนี้ร้อนมาก
อื
เป็นพิเศษ
โอ้โหเป็นพิเศษเลย
มใช่ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังจะเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการ
อืม
เพราะฉะนั้นความร้อนหรือว่าคลื่นแสงพลังงานต่างๆเนี่ยมันจะเยอะเป็นพิเศษ
จริงๆแล้วอยู่ในบ้านน่ะไม่ไปอยู่กลาง
ค่ะ
ก็ดำมีผลเหมือน
แดดก็มีผลถูกไหม
อา
กันคือหลอดไฟตัวนี้แหละคุณผู้ชมที่มีแสง UV
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราหลายคนว่าเนี่ยแม่เนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยลูกเกิดมาในชีวิตไม่เคยเจอแสงแดดเลยทำอาหารหน้าเตาเจอไฟหรือว่าดูทีวีเล่นมือถือทำไมหน้าแม่ดำล่ะทำไมหน้าเป็นฝ้าต้องบอกว่าจริงๆกลไกที่จะเป็นฝ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นหลายอย่างมาก
อืม
ครับ
แต่ไม่เป็นไรแหละในเมื่อวันนี้เนี่ยเป็นฝ้าแล้วแต่อยากจะฝ้าหายอยากจะหน้าใสไม่อยากจะหน้าดำไม่อยากจะหน้าคล้ำเอาตัวนี้ไปใช้
ค่ะ
นี
เลยจ้ะ
่ไง
อ
นี่
นี่
ค
ืม
ไง
รีมทาฝ้า Dr.JiLL ตัวนี้หลอดเดียวเอาอยู่เพราะฉะนั้นสรุปอีกครั้งนะฮะตอนนี้เนี่ยใครนี่มีปัญหาฝ้าไม่ว่าจะเป็นฝ้าแดดฝ้าฮอร์โมนฝ้าตามวัยฝ้าพันธุกรรมนะฮะหรือเป็นกระเป็นจุดด่างดำจริงๆต้องบอกว่า10คนที่เดินมาพี่ก๊อฟจ๋า9คนเนี่ยเป็นฝ้าแล้ว
ครับ
ทางผู้หญิงทางผู้ชายเลยนะฮะแล้วหลายคนเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหใช้ครีมมาหลายตัวแล้วใช้ยังไงก็ไม่หายสักทีเพราะอะไรเพราะว่าไม่ใช่เป็นครีมทาฝ้าแก้ปัญหาฝ้าโดยตรงแต่
อืม ค่ะ
Dr.JiLL คุณผู้ชมครับตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นครีมทั่วไป
ครับ
แต่เป็นครีมที่ต้องบอกว่ารักษาฝ้าโดยตรงเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแบงค์บอกเลยว่าจะไปเที่ยวหรือจะออกแดดออกฝนอะไรก็ตามนะทาเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นฝ้า
ครับ
หรือถ้าเป็นฝ้าแล้วนะฮะทาไปเลยหน้าใสแน่นอนแล้ววันนี้เนี่ยแบงค์ต้องบอกเลยว่ามาวันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษอีกแล้วแต่ก่อนที่จะเข้าโปรพิเศษบอกนิดนึงว่าผลลัพธ์ที่ทาเนี่ยเป็นยังไง7วันน่าจะกระจากใส14วันน่าจะดูขาวที่บอกว่าหน้าดำทำไงดี14วันจะดูขาวขึ้น
ยังไง ครับ โอ้
28วันปัญหาฝ้าต่างๆจะดูจางลงไปเลยคุณผู้ชมครับปกติแล้วถ้าพูดถึงครีมทาฝ้า Dr.JiLL นะไปซื้อช่องทางอื่น 1,490 บาท
อ
ต่อหนึ่งหลอด
ต่อหนึ่งหลอดแต่วันนี้เนี่ยแบงค์
ืม
ครับ
มาทั้งทีโปรต้องดีอีกแล้ว
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
<laughs> คุณผู้ชมครับอันดับแรกเลย 1,490 บาทแบงค์ขอลดให้เหลือ990
ครับ
บาท1อันแบงค์ขออนุญาตแถมให้อีก1หลอดไปเลยแต่ถ้าโทรมาทันนะฮะ 021146444 ขออนุญาตให้หลอดที่3ไปเลยจ้านี่
โอ้
แบงค์อย่ามาพูดเล่นในรายการพี่นะ
กดเลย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 พี่ก๊อฟ
อย่าพูดเล่นในรายการพี่นะ
ได้พี่ก๊อฟกดเบอร์พร้อมกับแบงค์นะ
02 114
021146444
4 4 4
โอ้โฮ
อ่ะแล้วกดออกด้วย
เดี๋ยว
จะบอกว่าเงินเดือน
เขาเขียนว่าพิธีกรห้าม
พิธีกร
รายการเราเนี่ยนะ
อะไรไม่ได้
พี่ก๊อฟไม่ได้สิทธิ์นั้นไม่ได้สิทธิ์นั้นให้คุณผู้ชม
ไม่ได้สินะเพราะอะไรคุณผู้ชมครับเขาให้แค่100สิทธิ์ที่โทรมาทัน
โอ้ โอ้เหรอ
ใช่เพราะว่าโปรดีๆแบบนี้ให้แค่100คนพี่ก๊อฟไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาราคาเต็ม 1,490
เสียใจอ่ะไม่ให้พิธีกรอ่ะ
เอาคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยจัดส่งฟรีทั่วประเทศอีกด้วย3หลอดในวันนี้990จากเกือบ
ครับ
5,000 นะฮะเป็นครีมทาฝ้าที่บอกว่าขายดีมากคนใช้เป็นประจำหลายคนเนี่ยเป็นฝ้ามาเป็น10ปีเหมือนที่พี่ก๊อฟบอกแต่ใช้ตัวนี้ตัวเดียวดีขึ้นเลยฝ้าจางขึ้นเลยนะฮะ
ครับ เออ
อืม
มาดูผู้หญิงคนนี้ดีกว่าพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีต้องบอกว่าโอ้โหเป็นฝ้าหนักจริง
ก็เขาออกงานบ่อยลงพื้นที่
ลงพื้นที่ตากแดดตากฝนไปพบปะ
ใช่
อืม
ประชาชนนะฮะคุณผู้ชมลองสังเกตดิไม่รู้ว่ารูปในทีวีเห็นชัดหรือเปล่าแต่ตัวจริงก่อนหน้านี้เนี่ยหน้าพี่บุ๋มบอกแล้วโอ้โห คุณครับฝ้าเต็มโหนกแก้มเลยนะฮะฝ้าฮอร์โมนอีกตอนท้องลูกออกมาแล้วแต่ฝ้าไม่ออก
ครับ เออ โอ้เออ
<laughs> คุณผู้ชมครับมาดูดีกว่าว่าหลังจากที่พี่บุ๋มทาครีมไป7วันหน้าเป็นยังไงนี่อยากให้ดูรูปคุณผู้ชมลองดูสิเนี่ย7วันคุณลองดูนะหน้าดูใสขึ้น14วันนี่14วันเป็นแบบนี้หน้าดูขาวขึ้น28วันขอดู28วันหน่อยเป็นยังไง
อืม
ครับ
ฝ้าจางลงไปหน้าสวยหน้าใสพี่บุ๋มบอกว่าเพราะอะไรล่ะพี่บุ๋มเนี่ยเอาหน้าตัวเองเป็นประกันเลยบอกว่าพี่ใช้แล้วหายจริงแบงค์
เออ เออดูดิหน้าใสมากเลย
คุณผู้ชมครับ ในฐานะที่แบงค์เป็นผู้เชี่ยวชาญบอกเลยว่ามีสารตัวหนึ่งที่มาจากฝรั่งเศส
ครับ
กาตูไลสปอตไลท์ 3% สารตัวนี้เป็นสารลดฝ้าสูตรเข้มข้นนะฮะนอกจากนี้เนี่ยมีไนอาซินาไมด์มีแนกสาร2ตัวนี้ทำให้หน้ามันใสทำให้หน้าขาวคือไม่เป็นฝ้าแล้วหลายคนว่าใช้แล้วทำไมมันหน้าขาวจังเพราะ2ตัวนี้แหละคุณผู้ชมครับไม่แพ้ไม่แดงไม่แสบไม่ระคายเคืองเราวิจัยเราวิเคราะห์นะฮะพบว่าคนไทย100คนที่ใช้ครีมของเราเนี่ย
อ๋อ ครับ
90% เลยฝ้าจางลงไป
อ๋อก็คือวิจัยมาเพื่อคนไทยเออ
วิจัยมาสำหรับผิวคนไทยโดยตรงเลยนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นนักวิจัยชาวฝรั่งเศสแต่เราทำการทดลองกับผิวคนไทย14วันหน้าใส28วันปัญหาฝ้าจางอ่ะคุณผู้ชมครับ100สายแรกต้องบอกว่าไปเร็วมาก
ครับผม
พี่ก๊อฟจ่ายเหลือ40สายเท่านั้น
ค่ะ
เพราะอะไรคุณจ๋า
เออ
1,490 บาทวันนี้เนี่ยจ่ายเพียง990เอาไปเลย3หลอดอีก 40สายสุดท้ายจะได้ไป3หลอดในวันนี้ต้องบอกคุ้มมาก
ครับ
1,490 บาทเหลือ330พี่ก๊อฟ
เออ
330ในวันนี้เนี่ยคุ้มไหมหน้าใส
คุ้ม คุ้ม
คุ้มไหม330 บาทในวันนี้เนี่ยฝ้าจาง
คุ้ม
ไม่ต้องไปเลเซอร์ไม่ต้องไปฉีดยาเลยไม่ต้องไปหาคุณหมอใช้ตัวนี้คุณผู้ชมครับ330
คุ้ม ครับ
บาทเท่านั้นวันนี้เนี่ยโอ้โห990ปกติไม่ได้ราคานี้จริงๆ
ครับ
ครึ่งหมื่นวันนี้จ่ายไม่ถึงพัน
เออ
021146444 ตอนนี้บอกเลยว่าเหลืออีก30 สายสุดท้ายแล้ว
ครับ
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วเด้อ
โอ้ ย
ทาง LINE ก็ได้สแกน QR Code ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ถูกต้อง QR code ตรงมุมขวานี้นะพรุ่งนี้เงินเดือนออกมันมะรืนก็สั่งได้
ค่ะ
อ๋อได้อ่ะ
โทรมาเอาสิทธิ์ก่อนได้เลยว่าเอาสิทธิ์ของดร.แบงค์อ่ะพี่จะเอา3หลอดพันขอสิทธิ์นี้ก่อน
อ๋อ
ฮะ
021146444 ดาราใช้ทั่วประเทศคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าใช้เยอะจริงๆไม่ว่าจะเป็นพี่แพทนะฮะพี่เบนซ์พี่ออยผู้ชายก็ต้องใช้ผู้ชายก็เป็นฝ้าได้ทุกคนเป็นฝ้าเหมือนกันแต่หน้าใสมาดูผู้ใช้จริงดีกว่าป้าแปมขอเคสหนึ่งละกันเป็นเคสที่เซอร์ไพรส์มากป้าแปมอายุ60กว่าแล้วเป็นฝ้าแดดคุณผู้ชมลองดูสิตรงโหนกแก้มด้านซ้ายเห็นไหมฮะเต็มเลยเห็นชัดมากดำมากหนามากนะฮะแต่หลังจากที่ใช้ครีมทาฝ้า
ครับ ฮะ ครับ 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 ฮะ
Dr.JiLL อยากให้สังเกตตัวนี้คุณผู้ชมครับดูให้ดีนะอีกรูปหนึ่งจะเห็นเลยว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนจริงหรือเปล่า5
ครับ
4 3เปลี่ยนยังเปลี่ยนยังยังไม่เปลี่ยนเล่าให้ฟังก่อนว่าเป็นยังไงอ้าวรูปไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรจะเห็นเลยว่าหน้าดูใสขึ้น
เออ
อืม
หน้าดูขาวขึ้นปัญหาฝ้าของคุณแม่
แถวแถวช่วงโหนกใช่ไหม
ตรงนี้แหละโหนกแก้มตรงนี้แหละที่มันหายไป
กับแก้มอะนะ
ค่ะ
อีกเคสหนึ่งดีกว่าพี่เหมยต้องบอกเลยว่าโอ้โหพี่เหมยนะฮะยิ่งเป็นคนขาวยิ่งเห็นฝ้าชัดนะฮะพออะไรล่ะเห็นฝ้าชัดแล้วก็โอ้ยดูแก่มากเลย
ครับ อ่ะ
คุณผู้ชมลองดูอีกภาพหนึ่งดีกว่าเป็นคลิปวิดีโอเรียวๆที่ไม่มีการตัดต่อ
อุ้ยคนเดียวกัน
อุ๊ย
เนี่ยคน
เหรอ
อุ๊ย
เดียวกัน
เฮ้ย
ดูใสขึ้นเยอะมากหน้า
ใสเลย
เฮ้ย
ดูใสขาวมากอ้าวตายแล้วสายจะหมดแล้วพี่ก๊อฟจ๋าอ้าว1 นาทีสุดท้ายใครโทรมาทันก็ทันโทรมาไม่ทันก็เอาราคาเต็มไปละกันแต่อยากให้โทรทันคุณผู้ชมจ๋า
ครับ โอ้ ฮะ
021146444 เพราะอะไร3หลอดนี้เนี่ยเกือบ 5,000 บาทวันนี้จ่ายเพียง990บาทเท่านั้น1หลอด
ครับ
1,490 วันนี้เหลือเพียง330 บาทใครที่เป็นปัญหาฝ้านะฮะแบงค์อยากให้ใช้ไม่ว่าจะเป็นฝ้าแดดฝ้าฮอร์โมนฝ้าตามวัยฝ้าพันธุกรรม
จ้ะ
หรือคุณแม่พ่อค้าแม่ค้าคนไหนต้องทำอาหารหน้าเตาเนี่ยยิ่งต้องทาเลย
เออ
021146444 เอาไปเลย3หลอดหมดนี่เลยฮะหรือสแกน QR code ก็ได้จ่ายเงินเมื่อไหร่ก็ได้โทรมาเอาสิทธิ์ก่อนพี่
โอ้โห
อ
ก๊อฟ
เสียดายเวลาหมดอ่ะ
ืม ค่
ใช
ไม่งั้นจะ
ะ
่
ให้เพิ่มสาย
ให้มาจองสิทธิ์กันก่อนก็ได้
แบงค์บอกมาทีไรนะโดนบังคับเพิ่มสายทุกทีเลย
<laughs>
แฟนรายการเยอะ
แฟนรายการเยอะมากเดี๋ยวคราว
ค่ะ
เออ
หน้าแบงค์บอกว่าขอเยอะๆหน่อย
เนาะ
เนาะขอเยอะๆหน่อยขอให้เยอะๆหน่อย
ขอมาให้หน่อยนะ เอาโทรเลยฮะ 021146444 ขอบคุณมากนะคัรับ
คร บขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะเอาล่ะเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะ